อยู่คนเดียวเหงา นั่นแหละเดี๋ยวไปดูที่ใครจะตีมายังไงเนี่ย
โอ้โห ไม่ดีนะ
อย่างนี้เราไปตีเมืองนอกวันทีออฟสวิงลมงี้มันเชิญออกเลยนะ
โอ้ย พูดอย่างนี้ผมก็ไปเลยในป่าเลย
นี่ตอนไปตีอมตะใหม่ๆพวกสวิงงี้ปุ๊บมันเชิญเลย
ทำไมอ่ะ
บอกทำสนามมันเสีย
เอาเหล็ก5ดีกว่าตีไปงู้นก่อนดีกว่า
ฮะ
เหล็ก5มา
อ่ะ
ตีตรงไปนู่นใช่ป่ะ
เออไปนู้นเลยอ่ะหาห้ามแบบนี้ อืมสวย เมื่อกี้ลูกเลยก็นู่นมานี่เก็บไม่ได้นานเจอซี่มา
ดีงามเดี๋ยวลองเหล็ก5ดู
อืมเป็นห้าอืม เราลองห้าได้อ่ะ
เมื่อกี้ขี่มาไกลเลย
อืม
ไกลไปป่าวะ
ไกล อืมสวยค่ะเออ สวยค่ะอ่ะนานโอ้โห
ก่อนถึงทราย
เอาเว้ยถึงจะแช้งก็ข้ามถนนแน่นอนงานนี้
ก่อนถึงทราย
นิ่งๆช้า
เร็วชิบหาย
100 หลาเหรอ
วุดวัดวุดวัด
อุ้ย เฮ้ยข้ามไปแล้วนู่นน่ะ
ข้ามเว้ย ข้ามเว้ย ไปตกตาย
ตกทรายเออโอ้โห
โอ้โหยังโชคดี
อืม
กุศลหนุนนำ โอ้ยสวยจัดลง
อะไรกันเนี่ย
ขึ้นแต่ไม่ไปไหนเลยตรงนี้ตีไปปุ๊บนี้ดีกว่า
ในทางขึ้นนะ
เบาลูกเบาที่ลูกเบาที่ลูกเบาที่ลูก
ทางขึ้นต้องแรงๆหน่อยใช่ไหม
สูสีแล้วเฮียไทย สูสีแล้วทีละหมัดทีละหมัด
เบาไปหน่อยไหม
วัดกันทีละช็อตทีละช็อต
ขึ้นนี้
ขึ้นนิดนิด
แปลก
ซ้ายใน ซ้ายใน ดูดีอ๋อ
โอ้ ที่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะเนี่ย
ไหน
กับโบกี้
เขาอยู่ข้างซ้าย
ตกลงมา
เขาออกมาได้ไง
ออน
ตอนสองเขาออกมาได้ไง
โอ้หลุมนี้พาสี่ยาวมันพาห้าเนี่ย
ใช่หลุมนี้พาสี่แฮนดิแคปหนึ่ง อดีตเคยตีสอง on เดี๋ยวนี้สามยังไม่อยาก on
ผมตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเล่นหลุมนี้ได้สอง on เลยนะ เอาเว้ยมาแล้วเว้ย ไม่เคยได้สอง on เลยหลุมนี้
เฮ้ยผมเคยได้เบอร์ดี้ด้วยหลุมนี้
ยาวไม่เคยสอง on เลย
ผมเคย
เล็งตั้งนาน
จะช้าไว้
ไปทางนี้
ใช่หน้านิ่ง
โอ้โหไม้หลุด
อยู่ไม่ตก น่ะอยู่ค่ะ
ไม้หลุดไม้หลุด
ไม่เป็นไรอยู่นะ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อตีสอง on ได้หรือ ครั้งแรกในชีวิต
ออกขวาเว้ยทำไมออกขวา
ไม่เป็นไรมันเนินรับเข้ามา
เดี๋ยวกดคอย
เนินเด้งเข้ามาอยู่แล้ว
แล้วอันนี้ขอรออะไร
ไหน เราเอาได้เลยอ่ะ เขาโทรศัพท์
ระยะเท่าไหร่เนี่ย
นี่เหรอ40ไปเลยถึงธง
เกินนะ
เนาะ
เกินหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณ
ไม่น่าจะเอาไม่น่าจะเอา
เอาสวย เข้าวงเลยเฮ้ยโหจะไปฝา
โชคดีที่เป็นเลย
ถ้าไปฝาเข้าวงเลยนะ
ใช่
ดิฟเนี่ย
มีโอกาส โอ้ยวิ่งสวยครับกิฟเลยปะเนี่ยฮะ อ๋อจ่อปาก หรือพี่แสงครับ โอ้โห กิฟ กิฟแล้ว ยังเหรอพี่ โอ้โหประวัติศาสตร์เนี่ย
อย่าไปซีดอย่าไปซีด
ซีดไปแล้วพี่
อ่า อืม
โอ้ยสวยครับพี่ อาจจะทรายเลย
อ่อนแล้ว เอา
ทราย
ไม่ถึงเหรอวะ คิดว่าถึงแล้วเนี่ย
คิดว่าเหมือนกัน
คิดว่าถึงแล้วเนี่ย ตีไม่ได้คิวไม่ ไม่
คิดว่า จะรอดตายแล้วไง
ไม่รอดเลย
พวกพี่เขามั่นใจมากเลยที่เดินไปงั้น
อืม อืม อย่าตกทรายนะอย่า สงสัยจะตกทราย
ได้ที่นี่ล้วนละเอียด
ไม่ง่ายเลย
ไม่น่าเล่น
ไม่ง่ายเลยเพราะว่ามัน
โอ้ยดูดีให้ไทยดูดี
จะขึ้นยังไงวะ
โอ้มันเลี้ยวออก
เปิดมาตี
มันทางลงนะเมื่อกี้ดูดี
ก็ผมกะมันตกให้มันไหลเข้าไปอยู่แล้วไง ตอนนี้มันไปเลี้ยวออก
อ้าว สองคนเลยนะ
หน้าไม้ตี
ถ้ามึงพัดได้ลงไปเสร็จไปแล้ว
ผมไม่ลงหรอกโอ้ไก่
เมื่อกี้หลุม18สร้างอภินิหารมาแล้วไง พัดเดียว
แป๊บเดียว
จดทรายไม่เป็นไรนะพี่นะ
ได้
เฮ้ยจดทรายไม่ได้บ้าได้ที่ไหน
โอ้โห
มึงก็ไปสอนน้องเขาผิดไอ้เหี้ยจดทรายได้มีไหน
จะตียังไง
เดี๋ยวน้องเขาเอาไปเล่นที่อื่นก็โดน
ไม่ได้เรียนตำรามา
อ๋อ
เขาว่าเอา ฝึก
โอ้โห
แค่นี้ก็หรูแล้ว
กูยังมาได้โอ้โห
แค่นี้ก็หรูแล้วเนี่ย
สั่นเลยเนี่ยโอ้โห
แค่นี้ก็หรูแล้ว
จริงๆตีในทรายไม่มีเอาเงินคืนมา
โอ้โห โอ้โห ยังจะเลยอีกเลยเนี่ย
ยังไม่จบอีก
ยังจะเลยอีกเลยเนี่ย
ทางลง
แต่จะเหมา รับเหมา
โอ้โหเล่นลูกนี้ดีมากเก่ง
เข้าวงแล้วเนี่ย โอเคไปแตะวงแล้วให้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ตัว ติดเหมือนแหยงแยงเหมือนแยงแยงแยงเหมือนแยง
เดี๋ยวต้องดูอย่างประหยัดแล้ว
คือใส่หัวตะคิว ร้อนจะตายทาง
ตามกันไปแล้ว
โอ้ที่ เยอะแยะไปทำไมตรงนั้น
กอไผ่หรือเปล่า
นี่วางกล้องไว้เลย
ครับพี่
วางกล้องไว้เลย
เอาไปทางเดียวกันหรือเปล่าอ๋อยังดีกว่าโอ้งาม
อ้าวนี่
ตกสวย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
จ้าไม่มีค่ะมีแต่ซ้ายซ้ายมืออย่างเดียว
ซ้ายหน้าธงอย่างเดียวใช่ไหม
จ้าซ้ายซ้ายมือ
ไปแล้วดิน
อืม
ล่าง
มีทรายตรงนั้นอยู่ป่ะ
ไม่มีตก อืม ซ้ายมือซ้ายมือฝั่ง
ไอ้ทรายเมื่อกี้นี่คือทรายหลอกนั่นเอง
โอ้โหผมว่าสวยแล้วนะแม่งตกก่อนผมตั้งเยอะแม่งวิ่งไปถึงนู่น
แสง ขวานะทางขึ้นแล้วไปลงฝั่ง
ขวาขึ้น
ออกไปไกลแล้ว
โอ้โหนี่มึงไปไกล
ขึ้นแล้วก็ไปลง
เพราะขนาดของผมตกแม่งอยู่ตรง
พอเลยหรือไปเป็นทางลงนี่
ซ้ายขวา
หยุดไม่อยู่ไหลไปข้างล่างสิ
ยังไงของวันนี้ก็เสร็จอยู่แล้วตกน้ำมา
แค่นี้ก็พอ
เลย
เบาไปแล้วเบาไปแล้วเบาไปแล้ว
ทางขึ้น
ว่ามันชึกไง
ทางขึ้น
โอ้ปิวไปนู่นเลยวะ ปิวไปนู่นปิว
ดูพัดขวามาตั้งเยอะเนี่ยยังตกที่นี่เลย
มาหลบขวาไปกัน
ตกลายแล้ว ไปไป
โอ้ยังอุตส่าห์ให้ขอบคุณนะครับ
วันนี้วันแรกที่เปิดซิง จริง
ขวานู้นเลย
เอาเก็บไว้ดี
เล่น เฮียตรงกับเฮียงวนก็เรียกมา
เอาเก็บไว้เลย เมื่อตี driver มันไม่ตรง ไม่รู้ว่ามันยาวหรือว่าไม้มันแอ่น
มันยาวไงมันยาวไม้มันลงมาไม่ทันไง มันก็เลยกลายเป็น
ข้ามแล้วแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยอ้าว
ป่าไม่เข้านาย
ชะโดขึ้น
เอานะเอานะเอานะใกล้ละใกล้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 ความจริงละ
เออ
ใกล้ความจริงนะตกน้ำ
อ้าว ถามทำอะไร
อย่าโลภนะตีมาทางขวาก่อนนะ
ครับ
ถ้าซ้ายไปทางซ้ายเดี๋ยวก็ตกอีก
เรื่องบ่อทรายนาย
ตีมาขวาก่อนอย่าโลภ
เรื่องบ่อทรายค่ะ โอเค อยู่ค่ะ ได้เอาหยิบให้แล้ว เอา
ตามเขาหน้าดู
อืม
ของมาไม่ดี
เออมาหลังตี driver ดีกว่านะ
ก็ต่อให้ไง
เฮ้ยน้ำอีกโอ้โหเวรกรรม
นายหน้าไวอ่ะ
หน้าไว
เดี๋ยวเราต้องดูศักยภาพเราก่อนว่าอุปสรรคมันเยอะแค่ไหน
ช็อตนี้พี่
ถ้าศักยภาพเราไม่ถึงอะไปตีสู้อุปสรรคมันก็จะเสียหายเยอะอย่างเงี้ย
เราต้องพยายามนะ
ใช่ใช่
พยายามควบคุมจิตใจ
เมื่อกี้ถึงบอกว่าให้ตีขวามาก่อนนะตีวางมาก่อนนะอย่าตีสู้นะตีสู้หมด
120
ลูกหมดถุง
120ช้าๆนั่งนิ่งตีได้ลูกหน้านิ่งให้นาย
อ้าว อย่างนี้สบาย เอาคืนมา
เนี่ยทำเละนะ หลุมนี้เละอีกแล้ว
เห็นเด้งน่ะ
จอยไปพัดให้หน่อยได้เอาแค่กิฟพอนะอย่าลงนะ
เละ แค่คลิปพอเลย
4 on มีแสง3 on
อืม
3 on พัดลงเว้ย
สวยไหม โอเคเยี่ยมมาก
โอ้ยเลยอีก แรงเกิน
เดี๋ยวให้น้องจอยพัดให้
ขวาลูกนึงเหรอ
จ้า
เลยเหรอ
โอ้
ว่าเผื่อๆน้องจอยพัดลง
จริงๆก็ไม่ชื่อน้องไม่ได้ชื่อน้องจอย
เรื่องเดียว เรื่องอยู่กัน
แต่บ้านเรียกน้องจอย แรงแล้วแรงแล้วแรงแล้ว
เฮ้ยจะไปไหน
โอ้โห
จะไปไหน
แรงแล้ว
ไม่งั้นก็เจ็บ
สงสัยจะโดนอีกแล้วหลุมนี้
เราแรงน้อยค่อยๆเหวี่ยงไปเดี๋ยวมัน
ตกน้ำเฉย
ตกน้ำเหรอ ถ้าตกน้ำก็นับถือศาสนาคริสต์ได้เลยนะ
คิดตัง
สารภาพบาป สารภาพบาป
คิดตังไม่รู้คิดใจสนุกคิดตังเลย
เอาขวามาเอาขวาแย่ว นู่นนู่นนู่น
อ้าวเขาเด้งเข้ามา เด้งเข้ามาก็เด้งเข้ามา
เปิดซ้ายนิดนาย คือลงมานิดนึง ลงข้างล่าง
ฮะ
นายยายเลงขวาเนี้ย เออเดี๋ยวเข้าหลัง ปับ อ๋ออย่างนี้
ไปไปหาพระเยซูไป ไปสารภาพบาปแถวนู้นไม่ต้องมาแล้วไปห้าแล้ว
ยังเอาห้ามีใครเยอะกันนี้ไหม มีใครเยอะกันนี้ไหม
ยังจะหาพวกอีก เบา
เท่าไหร่ สี่
มัน รอคนตกน้ำอย่างเดียวพอ
ไกลไกลก็ไกลไปใช่ไกลไปไหนก็ช่าง
ไว้พี่วิวไฟถึง ไปตีสามบายกับพี่เปียกอะประธานสี่ใจกับสอกอ มันสามคนแม่งตีทิ้งผมดี50 100พอถึงหลุมผมกินถึงหลุมกินมันแค้นชิบหาย
อ๋อพอสกตีระยะลูกสั้นไม่ดี
สอกอแม่งก็แค้นชิบหายไอ้เปียกก็แค้นชิบหาย บอกไม่คนตีสั้นๆกินหมดอ๋อสวย
พี่เปียกสั้นไม่ดี มาเรามาตีแท่ผู้หญิง
อะไรมากเขาเด้งเขาเด้งตกใจ เด้งลงมา
ใส่เตี้ยๆก็ยังพอสู้ได้ ใส่สูงๆก็ สุดซ้ายไม่ได้ด้วยนะ เออข้ามไปก่อน อุ้ย
เลิกตีได้ไหมวางตังเลย
ไอ้ยางแค่ขึ้น10เองโอ้โถเมื่อกี้ตั้งเป้า10นี่ทะลุแล้วนะ
มันจะได้เกียร์เขียนเท่าก่อน
โอ้ตีไงวะเนี่ย ตีไป
ดันดันไปดันดันไป
อ้าวไปเห็นเขาไปตีเอาตามเขาไปอีกดูทำไมลูกเหลือเยอะเหรอ
อิจฉาอิจฉา
ฮะลูกเหลือเยอะเหรอ
เดี๋ยวกลัวไม่สูสีกัน
นายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตีนะ
ฮะ
ให้เขาลงกิน
ให้เขาลงกินก่อนแต่ผมตีไม่ถึงแล้วเนี่ย ผมตีไปเลยได้ป่ะ
นายหลบ นายหลบร่มก่อนเดี๋ยวค่อยตี
เดี๋ยวคนอื่นเขาตีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยตี
โกโปรอันตรายเนี่ยคนตีได้
เลยตีไม่เป็นไร นี่150นายก็พูดไปนะ
100
เออร้อยกว่าหลาน่ะ ทงมาหลัง
โอ้ยหน้าไว
เยี่ยมมาก
ทรายพี่
ไม่ซ้าย ไม่ซ้าย
เฮ้ย ไม่ทรายเหรอพี่
ข้ามซ้ายไปแล้ว
ไม่ตายคำข้ามนะ
ข้ามซ้ายไปแล้ว
แต่ไม่ตรง
ตรง
เอาลูกอยู่ไหนเฮีย เออ
นายทางขึ้น
มันชิปอะไรไปอยู่นะ
ทางขึ้นนิด
ไอ้เหี้ยแสงวัน
ฮะ
นี้เพี้ยนไปหมดเลย
ทางขึ้น
ซ้าย
เบาด้านหลังเป็นทางลงเด้อ สวยงามมาก เท่าไหร่นะ
7
7ออน
ยังไม่กิฟเหรอฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลยจบ8
โอ้โห
ไม่เข็น
ไม่เข็นไม่เข็น ไม่เลยเก้าตีเข็นมาทะลุ
โหอินวันพี่
ไว้
Go in the house
เลี้ยวหน้าอันตราย
ว้าว
น้ำแล้ว
ไอ้ต้องดูไปดูอีกทีนึงมันมีจุดตกหลายจุด
มันเลี้ยว
ไม่มันอยู่แคมอ่ะมัน
ไม่แคมไม่แคม
ใบมันนั่น
ตีลงนี้ตีไม่ไปตรงกลางก็ออกขวางเดียว ยืนมาใกล้ๆยืนมาใกล้ๆยืนมาใกล้ๆอีกเข้ามาใกล้ๆอีก
เฮ้ยมันสิงผาสามนะมันพาทุกหลุมเลยนะมึงจะไปสอนมัน นี่
นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห
บอกแล้วมันสิงผาสาม
เฮ้ยเบอร์ดี้แล้ว
ต้องพัดไปนู่นเลย
ลุ้นเบอร์ดี้ครับ
โอ้ยเหี้ยไทย
นายขอบฝา
เดี๋ยวทำสีพัดให้ดู
พัดเลยป่ะ
เดี๋ยวรอนะนู่น
อ๋อ
ขวาเยอะเป็นวง
งง เอาสีเยอะเขาว่า ทาง
กูไม่ได้ดูอะไรเลย
ไหนจะถ่ายอยู่ไหน โอ้โหโดนย้ำลายกัน
ไม่เป็นไรมึงกระทืบก็ไม่ว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ก็
เฮ้ยนี่พัดเบอร์ดี้นะเนี่ย พัดเบอร์ดี้นะพัดเบอร์ดี้ตกลายตะไกลเลยโอ้โห
ไม่ใช่แล้วลายมัน ต้องไปหาลูกไอเกอร์นู่น
บ้านมีกันบ้านกัน
นี่
อย่างนี้คืออะไรครับพี่
สามคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยพัดยังชึกเลยสัตว์กั้นหัวเราะอยู่ตรงที่มึงบอกว่าพัดลงไป20มึงไม่ต้องบอกหรอกพัดลงมันก็ที่20อยู่แล้ว
เอาจะไม่ลง
ไปก่อนพี่
ตอนนี้ไม่ลงเอามา20
พัดก่อนเลยก็ได้อ่ะพัดก่อนเลย
ขวาในไปขวาขอบ
เล่นกันไหนนะ20 บาท
ขวาในต้องยิงแล้วนะ
โคตรโดน เฮียใส่ก็ทุกกลุ่มเลยไหม
เฮ้ยเบาโห
อ้าว ไม่พัดนี่
บอกว่าทางขึ้น
เวรกรรม แทบจุติมาเกิด
เดี๋ยวมีคนตกน้ำแล้วทอยไปเรื่อยๆ
เนี่ยพูดเรื่องน้ำอีกแล้ว
เออไม่ทันเลย
เล็งอยู่ ตอนที่เขาเดินอ่ะตกจุดตรงนั้นพอดี
ถึงอ่ะ
ถึง ผมตีข้าม กอไผ่
โอ้โห ได้เบอร์
นี่ <laughs> ยาวเด้เว้ยมาคุยกับผม
งดงาม
มีถ่ายนี่เชียร์ผมเอาได้เวอร์นะ
ไม่ถ้าหลุมนี้เสียมันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงเพราะมันหลุม18แล้ว
ใช่
หลุมสุดท้ายซะหน่อย สวย
โอ้โหจริงๆเว้ย
ถึงธงแล้วมั้งพี่ <laughs>
ตามตูดเขาเลยไหมล่ะบอกแล้วจะตีตามตูดเขาเลยนะ บอกแล้ววงมาแล้ว เมื่อกี้วงอะไรก็ไม่รู้
มาหลุมสุดท้ายเนี่ยแหละพี่
วงอะไรไม่รู้
<laughs> หลุมเทอร์โบนะ
เทอร์โบไงเอาคืนดิ ปล่อยไปก่อน
ผมไม่รู้ว่า20 บาทผมกินมาแล้ว100 กว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืน40
เดี๋ยวหาตัวช่วยกันมึงรอกูแป๊บ
แต่ยไทยน่าจะอยู่เป็นไปรษณีย์หรือไม่ก็เป็นเคอรี่อ่ะ
ถ้ายิงหลุมยาวโอกาสที่ไอ้กอมันจะผิดพลาดมันยิ่งเยอะเพราะมันต้องตีหลายที
โอ้โห สวยพี่
สวยไหนล่ะครับ
งามโม
หล่นมาแล้วหล่นมาแล้ว
ใกล้ๆเฮียไทยเลยเอา
งามงามงาม
ก็อยู่พวกมันแล้วกูไม่ไหวเพราะเราตอนเช้า มันมีออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งทางไลน์มา ถ้าเสือกไม่ตื่นออกไปเขาก็ไม่ได้ของอีกใช่ไหม
มันก็ดูไม่ดี อ๋อไปไหนน่ะ
อ้าว
เล็งมาทางนั้นทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ยังอยู่แต่คราวนี้
อยู่ข้ามทราย
แต่อยู่ทราย
ข้ามทรายแล้วอยู่
อ๋อ ข้ามทรายแล้วแต่อยู่
จ้ะ วางหน้าน้ำ 100
หน้าน้ำเท่าไหร่
150
ผมก็หน้าน้ำก่อนเลย
ตีก่อนอ่ะ วางก่อน
หน้าน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เข้าป่านายลุก ดูอยู่ไหม
หน้าน้ำ
ตีเร็วเนี่ย
พิชชิ่งอะ
ถึง
ดีก็ถึง
อืม มันจะช้าแล้วกัน
โอ้โหโดนยาก อ่ะพอได้
มันตียากอ่ะ ตีไปแล้ว
โอ้
โอ้ไปรับกับไปรษณีย์นู่น
เวรกรรม
ไปรษณีย์เริ่มนับไม่ถูกแล้ว
แรงโอ้โห
ตีอย่างเงี้ย ระเบิดหลังลูกนิดนึงแต่ต้องใช้เอวส่ง
เอวส่งใช่ไหม
นี่ขั้นเทพขั้นเทพขึ้นทรายเนี่ย
ถ้าเอวส่งลูกมันจะไปไกล แล้วตีอย่างอื่นไม่ดีแต่ระเบิดทราย
อุ้ย
แม่งกูจะเอาลงเลยถึงจะสู้มาได้เหี้ยโยนเข้าไปใกล้ๆเลย
จะลงใกล้ใกล้ผมเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องวัดแล้วไง
ใกล้ผมไม่ใกล้ผม
อ่า
ก็มันขึ้นสี่มันก็ไม่มีทางเลือกมันก็ต้องลง
ผมก่อนใช่ปะ ใครก่อนนะพี่ก่อนนะ พี่นะครับก่อน
ถ้าลงไปนี่คนใกล้ๆหลุมแม่งมีแข็งอะมัน
เฮ้ยลงจริงว่ะ ลงจริงๆอ่ะ ลงไปนู่นเลย
ไป
ลงไปนู่นเลย
ยอมจำนน
ลงไปนู่นเลย เอาเข้ามาก่อนเลยก่อน
มันก็ต้องเอาให้ถึงแล้วเว้ยยอมจำนน ไม่ถึง
ถึงไม่ถึง
แค่เข้าเส้น
มันเลย
โอ้ยแรง
เฮ้ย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 